สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้มีสมาชิกทักเข้ามาบอกว่าอยากจะให้ทำ ส่วนผสม ของ ดินปลูกให้ดูหน่อยก็เลยวันนี้จะลองทำให้ดูนะครับ คือ เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ได้ เตรียมดินไว้แล้วนะครับ ดินคือดินพวกนี้เราได้ไปหาเก็บมาจาก เป็นป่าในที่ชุมชนนะครับมันจะเป็นป่า เขาเรียกป่าใบอะไรอ่ะใบจามจุรีนะครับแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นที่ชุมชนแล้วก็ อย่างว่าเนาะ ประเทศเราประเทศกาลาแลนด์นะครับ ก็เลยต้องมีเศษแก้วเศษอะไรเยอะแล้วก็ต้องเศษขยะเยอะแล้วก็ต้องกวาดขยะออกแล้วก็เพื่อที่จะเอาใบไม้พวกนี้แต่ว่าใบไม้เนี่ยดีมากเลยครับ ทับถมกันมาหลายหลายปี ซึ่ง มันเป็นของที่ คนส่วนมากเนี่ยมองข้ามหมดเลยเป็นของดีที่มีคุณค่าที่คนมองข้าม แต่ว่ามันเป็นสวรรค์สำหรับ คนทำกสิกรรมไร้สารพิษอย่างเราๆนะครับผมก็เลยไปเก็บมานะครับเก็บมา แต่เมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเศษแก้วเราก็ต้องเก็บออกนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ทำไปแล้วไปชุดหนึ่งแล้วชุดหนึ่งคือเหมือนกับว่า ใช้ดินเนี่ย วางไปชั้นหนึ่ง ดินวางชั้นหนึ่งแล้วก็ลดน้ำหมักปลาคั้นน้ำหมักปลาบัวหนึ่งลดไป แล้วก็ เติมปุ๋ยหมักไปชั้นหนึ่งแล้วก็ลดน้ำหมัก แล้วก็ ถ่านที่เท่าถ่านเนี่ยไปชั้นหนึ่งแล้วก็ลดน้ำหมักนะฮะ ชั้นนี้เป็นชั้นที่สอง เปิน สมาชิกทักเข้ามาก็เลยเบรกไว้เพื่อที่จะ ทำคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ ดินเนี่ยเราลงไปแล้วชั้นหนึ่งแล้วนะครับดินลงชั้นหนึ่งปุ๊บ ต่อไปก็จะ ลดด้วยน้ำหมัก นี่เป็นน้ำหมัก ที่เราผสมไว้ในถังแล้วนะครับผสมกับน้ำตาลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เติมลงไป เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินปลูกของเรานะครับ แล้วก็เป็นการ ยับยั้งจุลินทรีย์ตัวร้ายที่จะเป็นต้นเหตุของ โรครากเน่าโคนเน่าของพืชเราเนี่ยครับเป็นการกำจัด เป็นการยับยั้ง เห็นแล้วนี่คือหนึ่งชั้นนะครับ ดินปลูกที่เราไปเก็บมาเนี่ยที่ผมเรียกปุ๋ยเทวดานะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ ปุ๋ยหมักจากต้นอ้อยที่เราทำการ หมักมาแล้วเนี่ยครับ ชั้นที่สอง ใช้ปริมาณเท่าๆกันเลยนะครับ น้ำหมักจะใช้มากใช้น้อยก็ได้นะครับน้ำหมักเนี่ย เพราะว่าของผมเนี่ยจะเน้นจุลินทรีย์นะครับ จะเน้นจุลินทรีย์กับไส้เดือน ครับ เสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ถ่านนะครับ ถ่านก้อนเล็กๆจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง อันไหนมันใหญ่ก็เก็บไว้ใช้หุงต้มต่อได้นะครับ ไว้ใช้งานได้ เกลี่ยให้มัน เสมอนะครับ เพราะว่าถ่านเนี่ย หนึ่งคือประโยชน์ของถ่านตัวนี้คือ มันจะทำให้ดินเราโปร่งนะครับทำให้ดินผสมนี่เราโปร่ง แล้วก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ จะขยายเซลล์ได้ดีมากถ้ามีถ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือจะเป็น มีธาตุอาหารเป็นโพแทสเซียม ช่วยในเรื่องของการทำให้ผลใหญ่ผลโตเนี่ยครับ ผลแข็งแรงเนี่ยแหละครับ ก็จะใส่ปุ๋ยเทวดาอีกชั้นหนึ่งสุดท้ายนะครับ จะมีเศษกุ้งเศษแก้วเยอะ แต่ว่ามันเป็นอินทรีย์วัตถุที่ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ การเพาะปลูกนะครับ เยอะแยะมีทุกที่ทุกทางใบไม้นะครับแต่ว่าก็ต้องอย่างว่าแหละขยะก็เยอะด้วย แล้วก็เก็บขยะเอา เก็บขยะเอา น้ำหมักกับจุลินทรีย์เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับจุลินทรีย์เนี่ยขาดไม่ได้การทำกสิกรรมเนี่ย ของผมเนี่ยจะเน้นจุลินทรีย์กับ ไส้เดือน ปุ๋ยหมักรอบสุดท้าย ทุกชั้นที่เราทำลงไปเราต้องเติมน้ำหมักทุกชั้นเลยนะครับ เติมลงมาทุกชั้นเลยน้ำหมักเนี่ย ขาดไม่ได้เลย เพราะว่า น้ำหมักเนี่ยหนึ่งคือเป็นการ คล้ายๆกับว่าทำดินให้สะอาดด้วย แล้วก็เป็นการป้องกันกำจัด จุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีที่จะทำให้เกิดการ เกิด โรคพืชอย่างเช่นพวกโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย ทำอันตรายกับพืชของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์ต้องเติมนะครับต้องขาดไม่ได้ สุดท้ายก็คือการ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ การคลุกเคล้านี่คือ เอาทีละน้อยๆนะครับเอาบางๆนะครับมันจะได้เข้ากันให้ทั่วถึง สจหาเสียงเสียงดังมากเลย สำหรับการทำดินปลูกก็มีเพียงแค่นี้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับส่วนกระบวนการปลูกก็แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนนะครับ ตรงนี้มีทั้งดินมีทั้งจุลินทรีย์มีทั้ง สารอาหารเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสวัสดีครับ